ถ้าอยากได้รถก็พร้อมจ่าย ขุมทรัพย์เบสท์ รักษ์วนีย์อายุแค่ ยี่สิบสาม รวยร้อยล้านไม่เศรษฐี เบสท์ รักษ์วนีย์ลูกสาวคนเก่งของสมรักษ์ คำสิงห์ที่ทำงานทั้งสายละครและสายโซเชียล ยืนหนึ่งช่อง ยูทูบ จนช่วยพ่อปลดหนี้ล้มละลายได้สำเร็จ แถมแว่วว่ายังสามารถโกยเงินเก็บจากการทำ ยูทูบ มีรายได้ไม่ต่ำกว่า หกสิบสอง ล้านบาทอีกด้วย คนมองว่าเบสเป็นสายเปย์ ถ้าเกิดเรามีแฟนคนไหน เราจะยังเปย์อยู่ไหม เบสได้ตอบว่า เปย์นะ ก็แฟนเราอะ เป็นคนคลั่งรัก มันไม่ถึงขั้นว่าให้ถึงหมดตัว ไปกินข้าวเราก็เลี้ยงได้ แล้วถ้าเขาอยากได้รถ เบสได้ตอบว่า ใหญ่ไป แต่หนูอาจจะดาวให้ก็ได้นะ หนูว่าการเป็นแฟนกันมันเป็นเรื่องปกติมาก หนูให้ก็ไม่ได้จะเอาคืน ให้แล้วก็จบ ถามว่าหลายคนมองว่าผู้ชายควรจะเป็นคนเปย์เรา เบสบอกว่ามันก็อยู่ที่เขา เราไม่สามารถพูดได้ว่าพี่จ่ายอันนี้ให้หน่อย แต่ถ้าเกิดเขาอยากให้เราเราก็รับ แต่เราอยากให้มากกว่า เบสได้ตอบว่าใช่ค่ะ เหมือนเราอยากให้มากกว่า ถามต่ออีกว่าไม่กลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยใช่ไหม เบสได้ตอบว่าไม่ค่ะ เรายังพัฒนาขึ้นเลย ผู้ชายคนใหม่ต้องดีกว่าเดิม แล้วมีลิมิตในการที่เราจะให้ของใครสักคน เบสได้ตอบว่ามีค่ะ ไม่ใช่ว่ามีล้านจะให้ล้านขนาดนั้น ก็บอกอยู่ว่าให้ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเราหาใหม่ ไม่หรอก เหมือนคนที่เข้ามาเขาไม่ได้หวังอย่างนั้น ถามว่ากลัวคนเห็นข่าวแล้วเขาจะมาจีบเพราะเราชอบเปย์ เบสได้ตอบว่าเราก็ดูคนออกอยู่ ก่อนที่จะมาเป็นแฟนมันก็ต้องคุยกันมาก่อน ตอนคุยกันเราก็ดูออกประมาณนึงอยู่แล้ว ถามต่ออีกว่าคุยกันกี่ปีถึงยอมเปย์ เบสได้ตอบว่าต้องมีสถานะแฟน ทำไมไม่มีใครถามหนูว่ามีใครมาเปย์หนูหรือยัง แล้วมีหรือยัง เบสตอบสั้นๆว่ายังค่ะ พร้อมกับหัวเราะ